พี่ใส่ชุดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะผมถามใส่ชุดแบบนี้ได้ยังไง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปถามสำนักงานตำรวจปะล่ะว่าอาสาสามารถใส่แบบนี้ได้ไหมเอาไหม เฮ้ยพี่จะจับผมแบบนี้ได้ไงนี่ทรัพย์สินผม ฮะใครเนี่ย พี่ใส่ชุดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะผมถามใส่ชุดแบบนี้ได้ยังไง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปถามสำนักงานตำรวจปะล่ะว่าอาสาสามารถใส่แบบนี้ได้ไหมเอาไหม พี่รู้ป่ะว่าผมไม่อาจ
ว่าจะมาขับรถ เข้าใจเขาไหม
เพราะฉะนั้นพี่ทำให้ถูกต้องพี่เป็นอาสาพี่อะไรทำให้ถูกต้องพี่จะมาใช้คนอย่างนี้ไม่ได้
ตำรวจแบบเนี้ยมันได้ใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ผมได้ตอบ
แล้วได้คำตอบ
ได้คำตอบ พี่ตำรวจเขาก็บอกว่าเขาผมไม่รู้ว่าเขาพูดปัดให้มันจบๆไปหรือเปล่านะเขาบอกได้ได้ผมก็เลยบอกว่าเอาโอเคนะเดี๋ยวผมไปเป็นอาสามั่งแล้วเดี๋ยวผมขอใส่ชุดแบบนี้มั่งผมชอบผมมาชนอีกมันไม่ถูกต้องครับพี่ผม ถ้าเป็นถ้าเป็นตำรวจปฏิบัติหน้าที่เองอ่ะผมรู้สึกว่าโอเคมันเป็นหน้าที่ของของเขาของท่านแต่ถ้าเป็นอาสาเป็นอะไรเงี้ยไม่ผมว่าไม่ควรทำแบบนี้เพราะว่า ผมคิดว่าการ เขาเขาไม่ได้รับการอบรมอะไรแบบนี้มาที่ที่ต้องมาทำแบบนี้หรอกครับ
เขากระโดดแบบ
ใช่ กระโดดเข้าไปนี่ครับ นี่เลยใช่เพื่อที่จะหยุดแต่พอผมรู้สึกว่า เอ่อ การที่ท่านอยู่ในเครื่องแบบหรือว่าอะไรเนี่ยท่านควรที่จะ เอ่อดูแลประชาชนให้ดีๆนะครับเพราะว่ายังไงท่านก็ถือกฎหมายอยู่แล้วแล้วก็ท่านก็ต้องเป็น คนที่คุ้มครองดูแลประชาชนเพราะยังไงใช่แล้วก็จะ แล้วก็เราก็เห็นอยู่ตลอดใครๆก็เห็นครับ ว่าว่า มีทั้งอาสามีทั้งตำรวจที่พูดจายังไม่ค่อยดีปฏิบัติตนไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับ
ก็ดีบางคนก็ยัง
มีที่ดีมีครับอย่างในข่าวในอะไรที่ตอนนี้เขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ดีก็มีเยอะครับพวกพี่ตำรวจก็อย่าน้อยใจ <laughs> ที่ดีๆนะครับ
ได้
ใช่คือตอนที่ตอนที่มาเตือนผมรอบรอบแรกอ่ะโอเคถ้ามาบอกว่าโอ้น้องน้องเดี๋ยวนี่นะมันอันตรายเงี้ย
วาจาท่านสุภาพหน่อย
โอเคผมผมผมโอเคนะแต่นี่มาแบบเอ้ย ลงไปลงไปหน่อยลงไปอีกลงข้างล่างอีกเนี่ยทำท่าเหมือนเป็นตำรวจกลางมาเงี้ย
โอ้กลางกลาง
มันมันไม่มันไม่ไม่ค่อยได้อะ
ความรู้สึกเราชั่วโมงนั้นก็เลยปุ๊บเลย
มันมันนั่นแหละมันปีเนี่ยตอนนั้น เฮ้ยพี่จับโทรศัพท์ผมได้ไงนี่ทรัพย์สินผม
ไม่ได้จับ
ฮะใครเนี่ย พี่ใส่ชุดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะผมถามใส่ชุดแบบนี้ได้ยังไง
อาสา อาสาจรา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปถามสำนักงานตำรวจปะล่ะว่าอาสาสามารถใส่แบบนี้ได้ไหมเอาไหม
เขามาช่วย
พี่รู้ป่าวว่าผมเนี่ย
เรา เขาเงินก็ไม่มีที่ว่าจะมาตัดชุด เขาใจเขามาช่วย
เพราะฉะนั้นพี่ทำให้ถูกต้องพี่เป็นอาสาพี่อะไรทำให้ถูกต้องพี่จะมาใช้คนอย่างนี้ไม่ได้
เขาเขาไม่ เขามาช่วย
โบกรถก็โบกรถสิพี่ให้คนจับคนได้ยังไง
มันไม่ได้จับ
พี่ต้องเป็นคนจับเอาเมื่อกี้เรียกเห็นเรียกอยู่อ่ะมันถูกต้องเปล่า
ผมเรียกให้เขาหยุดเฉยๆมันอันตรายหมวกกันน็อกเขาไม่ใส่ทะเบียนเขาก็ไม่ติด
มันอันตรายอะไรมันไฟเขียวพอดีผมเห็นน่ะ
ฮะ
มันเขียวพอดีคนมันแค่ออกมาก่อนแป๊บเดียวมันไฟเขียวพอดีไฟฝั่งนู้นมันแดงแล้ว
มันแดงอะไร
อ่าผมเห็นผมเห็น
ไม่ใช่เนาะ
ผมเห็นหมดแหละแล้วผมเห็นด้วยคนเนี้ยว่าใส่ชุดตำรวจอยู่เนี่ยเป็นจราจรก็จราจรดีแต่ไม่ใช่ตำรวจ
เขาเป็นอาสา
เป็นอาสาก็ไม่ใช่ตำรวจ อาสาคือตำรวจเหรอ
เขาช่วยเจ้าพนักงานผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
อาสาคือตำรวจไหมผมถามอาสาคือตำรวจไหม
เจ้าผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
อาสาคือตำรวจเปล่า พี่เรียนตำรวจมาหรือเปล่า
เขาอบรมมาแล้ว
พูด
เขาอบรมมาแล้วอบรมมาแล้ว
อบรมแต่ว่าไม่ใช่ชุดนี้
สถานีเขาอบรมมาแล้ว
ต้องไม่ใช่ใส่ชุดนี้ถ้างั้นผมไม่อบรมผมก็ใส่ชุดนี้ได้
ได้เราไปอบรมได้เลยเดี๋ยวเขาจะเปิดแล้วเราไปอบรม
จริงเปล่าผมเป็นอาสาบ้างนะ
จริงโอเคเราไปสมัครเลยเดี๋ยวให้เขา
จริงเปล่ารอยสักอย่างผมเนี่ยได้ไหมเนี่ยอย่างนี้ได้ไหมเป็นได้ไหม
ได้ ได้
เดี๋ยวผมจะเป็นอาสามั่งแล้วผมจะ
ไปไปไปดูอาสา
ผมนี่ชอบมากเลยชุดตำรวจเนี่ยผมอยากใส่มากเลยเครื่องแบบเนี่ยผมชอบ
ไปสมัครได้เลยไปสมัครเวลาเขา
จริงเปล่าพี่
ได้จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องได้ใส่เครื่องแบบแบบนี้นะ
ได้เลย
ได้เลยได้เลยขอบคุณมากครับพี่เท่านี้แหละ
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ